ดอกบัวหลากหลายสายพันธุ์ในบ่อเลี้ยงปลา ต้นไม้หลากหลายชนิดที่สร้างความร่มรื่นให้กับพื้นที่แห่งนี้ การอนุรักษ์พันธุ์ปลาธรรมชาติสายพันธุ์บัวต่างๆ หลากหลายชนิด รวมทั้งพันธุ์พืชท้องถิ่นเป็นจำนวนมากในสวนสหสุวรรณจึงเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนสหสุวรรณบ้านโคกยาง ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตร เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ปลา การปลูกพืชท้องถิ่น และที่สำคัญที่นี่ยังเป็นแหล่งอนุรักษ์สายพันธุ์บัวด้วย จะมีอะไรบ้าง และจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ บนพื้นที่ประมาณ แปด ไร่ ในสวนสหสุวรรณของนายสุวรรณอุปถัมภ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับทันแห่งนี้ ได้ถูกออกแบบและจัดวางให้เป็นแปลงเกษตรผสมผสาน ประกอบไปด้วยส่วนของพื้นที่ประมง การเลี้ยงปลา ส่วนของการปลูกพืช และพื้นที่เพาะพันธุ์บัวชนิดต่างๆ จึงทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งน่าเรียนรู้สำหรับผู้ที่มีความสนใจในด้านเกษตรและประมงเข้ามาเรียนรู้ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศสวนแห่งนี้มีความร่มรื่นและเย็นสบาย เหมาะแก่การเรียนรู้และพักผ่อน เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันนะคะ
ถ้าต้นบัวไม่เยอะปลาก็กินน้อยมันเรียกว่าความสมดุลกันระหว่าง คือถ้าได้ให้บัวเนี่ยมันจะเป็นตัว
อยากให้ท่านนายกแนะนำพื้นที่ตรงนี้ว่าเป็นพื้นที่อะไรและทำอะไรบ้างคะ
แหล่งอาหาร อ๋อที่นี่เนี่ยจะเป็นชื่อว่าสวนสหสุวรรณนะ เป็นพื้นที่ทำเกษตรเชิงผสมผสาน พื้นที่แห่งนี้ก็จะมีพื้นที่ประมาณสัก แปดไร่กว่า ก็ทำกิจกรรมหลายอย่างมากนะก็คือเรื่องหลักๆก็คือการเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาปลูกต้นไม้ แล้วก็ รวบรวมเรื่องของสายพันธุ์บัว แล้วก็มีกิจกรรม อื่นๆอยู่ในนี้เยอะๆเลย เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรื่องของธรรมชาติ
และทำไมถึงได้เกิดพื้นที่ตรงนี้ขึ้นคะ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเดิมเป็นพื้นที่ทำไร่โปเมื่อก่อนเนาะมันก็อยากเปลี่ยนแปลงอยากเปลี่ยนแปลงให้ ให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันได้ประโยชน์ มากกว่าที่เราเคยทำอยู่ เช่นมี ครบอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับ การดำรงชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดินน้ำป่า แล้วก็สิ่งแวดล้อม อาหารการกิน ธรรมชาติที่เราอยู่แล้วเป็นสุข แล้วก็เกื้อกูลกันระหว่างคนกับ ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์เรื่องของ พืชอย่างนี้เป็นต้น
จากพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยว ปลูกบ่อ ปลูกข้าว สู่การปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ และสร้างคุณค่าให้กับพื้นที่แห่งนี้มากขึ้น จึงทำให้ชุมชนและคนรอบข้างได้รับประโยชน์ไปด้วย มีชุมชนหรือคนภายนอกได้ประโยชน์จากพื้นที่แห่งนี้ไหมคะ
พื้นที่นี้ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ ในเรื่องการเพาะพันธุ์ เลี้ยง เพาะพันธุ์ปลาเลี้ยงปลา แล้วในเรื่องของการ ทำเกษตรเชิงผสมผสาน แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้จะใช้เป็นกิจกรรมในการ รวบรวม พันธุ์บัวต่างๆมาให้ชุมชนเขาได้เรียนรู้
ด้วยวิถีชีวิตวัยเด็กในอดีตที่เติบโตมาท่ามกลางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจึงได้เห็นดอกบัวตามห้วย หนอง คลอง บึง และทุ่งนาอยู่เป็นประจำ จึงเป็นภาพชินตาด้วยความงดงามของบัว จึงทำให้นายสุวรรณอุปถัมภ์จึงมีแนวคิดในการอนุรักษ์สายพันธุ์บัวต่างๆ เพื่อทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้กับคนในชุมชน โดยเฉพาะ เด็กๆ และเยาวชน
ใครที่อยากรู้เรื่องบัว หรือคิดว่ายังไม่มีชุมชนหรือยังไม่มีพื้นที่ไหนที่เขาทำเรื่องนี้ก็เลยนำเรื่องของบัวเนี่ยเข้ามาผสมผสานกับการทำการเกษตรของเราให้มันอยู่ด้วยกันให้ได้ระหว่างบัวปลาคน อย่างนี้
ที่นี่นอกจากจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาและปลูกพืชท้องถิ่นแล้ว ยังเป็นแหล่งอนุรักษ์สายพันธุ์บัวต่างๆ หลากหลายชนิด เดี๋ยวเราจะพาไปเรียนรู้และรู้จักกันเลยค่ะ
ปลูกมานานเฉพาะ ปลูกมานานเฉพาะสีนี้ทำไมถึงนิยมไหว้พระเพราะว่าก้านมันแข็งแล้วก็ตูมนานสี่ห้าสายพันธุ์ ก็คือมันจะมีพันธุ์ ที่เรียกว่า วันวิสา ปารณี โจอี้ <laughs> ชื่อชื่อมันจะคล้องหน่อยตอนนี้ชื่อสวยมากนะตอนนี้คือมันบ่ายแล้วมันหุบแล้ว แล้วก็จะมีมังคละอุบล แล้วก็จะมี ปินวารี อ่าเนี่ยประมาณสี่ห้าสายพันธุ์เนี่ยที่เป็นบัวฝรั่งมันจะบาน อ่าบัวฝรั่งนี่มันมันจะชูช่ออ่าเหนือน้ำเนี่ยไม่ไม่ไม่มากนักคือก้านไม่ค่อยยาว เขาจะบัวฝรั่งเขาจะชอบแนบอยู่กับน้ำ ข้างๆใบ นะส่วนบัวสายเนี่ยมันก็จะชูชูขึ้นมา ชูเหนือน้ำ อ่าอันนี้คือเป็นบัวที่อยู่ที่นี่ นะส่วนที่สระยายที่ลืมบอกไปสักครู่มันจะมีบัวที่เป็นบัวฉัตรนั้นมันจะเรียกว่าบัว บัวก้านแข็งกับบัวก้านอ่อนอ่ะจำง่ายๆบัวมีสองสองนี่แหละ อ่าบัวบัวก้านแข็งกับบัวก้านอ่อนหรือบัวสายหรือหรือกับเออบัวสายกับบัวฉัตร
จะเห็นได้ว่าพื้นที่แห่งนี้มีการอนุรักษ์สายพันธุ์บัวต่างๆ เป็นจำนวนมาก ทั้งบัวในพื้นที่และบัวนอกพื้นที่เพื่อการศึกษาเรียนรู้ การขยายสายพันธุ์ และการปลูกในแบบต่างๆ เพื่อต่อยอดสู่ธุรกิจการปลูกบัวให้กับชุมชนและผู้ที่สนใจ
ก็บัวเนี่ย เราไม่เคยทราบว่าตลาดบัวเนี่ยมันมีความใหญ่โตมากนะ เมื่อเราได้ศึกษาคนที่ทำบัวกระถาง หรือทำตลาดบัวขายเนี่ยเขาสามารถส่งไปขายต่างประเทศได้ นะทีนี้ทางในโซนของภาคกลางโดยเฉพาะจังหวัดปทุมธานีเขาทำเรื่องบัวมานานนับสิบปีแล้วรุ่นต่อรุ่นก็ยังมี นะเขาเขาทำเป็นตลาดตลาดใหญ่เรียกบัวกระถาง แล้วเขาก็นำส่งมาทางภาคเราพื้นที่เขตอีสานของเราเนี่ยจะมีคนที่ทำเรื่องบัวกระถางเนี่ยน้อยมาก นะซึ่งคิดว่าตลาดบัวตรงนี้เนี่ยน่าจะสามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมนอกจากความสวยงามเราปลูกประดับตามบ้านเรือนเราถ้าเราสามารถที่จะสะสมพันธุ์บัวได้หลายๆหลากสายพันธุ์ นะแล้วก็มีจำนวนมากพอที่เราจะขยายตลาดที่จะทำการตลาดได้ก็จะเป็นรายได้ให้เราได้คิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น
จากการเริ่มการทำเกษตรผสมผสานด้วยตนเอง โดยการเรียนรู้จากพื้นที่ต่างๆ นำมาปรับประยุกต์ใช้ในพื้นที่สวนสหสุวรรณแห่งนี้ ทำให้เกิดการออกแบบดัดแปลงให้เหมาะสมกับบริบทของกิจกรรมต่างๆ และในอนาคตพื้นที่แห่งนี้จะมีการปรับปรุงให้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้น
ก็อยากจะพัฒนาให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นสวนที่ รวบรวม พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ว่าจะเป็นต้นไม้พันไม้ พันธุ์ปลา พันธุ์บัว ให้มันอยู่ด้วยกันที่นี่ถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ย จะได้เรียนรู้หลายอย่างแล้วก็จะมีความสุข
เริ่มต้นด้วยความสุขจากใจที่อยากพัฒนาพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยว สู่การปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ให้สามารถเกิดประโยชน์สูงสุด โดยการสร้างพื้นที่เกษตรผสมผสานเพื่อการเรียนรู้ของตนเองและคนรอบข้าง ทำให้มีความสุขยิ่งขึ้น ทั้งผู้ให้และผู้รับ สหสุวรรณนอกจากเป็นพื้นที่การเกษตรแล้ว ยังเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ของเยาวชนหรือบุคคลทั่วไป พร้อมทั้งยังเป็นพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์ปลาพืชท้องถิ่นและสายพันธุ์บัว สร้างความสุขความอบอุ่นให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมเยือนตลอด พร้อมทั้งยังมีพื้นที่แห่งนี้ในอีกหลาย ๆ พื้นที่ อยากชวนทุกท่านไปค้นหาและสัมผัสความสุขในแบบวิถีชุมชนด้วยกันค่ะ